สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของลูกหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเพื่อนเล่าให้เพื่อนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่ฟังเหมือนเช่นเคยครับแล้วก็ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับทะลุไปถึงหลักแสน sub แล้วนะครับขอบคุณมากๆครับแน่นอนครับประเด็นร้อนเหลือเกินครับเกี่ยวกับเรื่องของ ลิโอเนล เมสซี่ครับโอ้โห ใครตื่นมาในช่วงเช้าวันอะไรพฤหัสใช่ไหม พฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยช็อกมากครับว่าอยู่ๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ เพราะสุดท้ายแล้วเมสซี่ไม่ได้ไปต่อกับบาร์เซโลนา ด้วยเรื่องของสัญญาที่มันมีเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายเรานึกถึงไม่ซ้ำไปว่าเมสซี่จะไม่ได้เล่นให้กับบาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับสรุปประเด็นกันหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมไม่สามารถเซ็นสัญญาได้มุมมองจากประธานสโมสรโจนลาโปต้าหรือลาลิก้าหรืออนาคตหลังจากนี้ของเมสซี่มันจะเป็นยังไงกันบ้างค่อยๆคุยไปทีละประเด็นนะครับ แต่ก่อนจะไปนะฮะ ขายกันก่อนนะครับของดีแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆครับแว่นตา Ophtus นะครับรุ่นนี้เนี่ยคือรุ่น Zero นะฮะเขาบอกว่าผลิตออกมาเนี่ยเพื่อสายเกมเมอร์โดยเฉพาะครับโอ้โหมี ตรงขาแว่นเนี่ยยืดหยุ่นสูงมากครับนี่ครับบางมากนะฮะบางแบบกระดาษ3แผ่นเองนะครับน้ำหนัก8กรัมนะครับยืดหยุ่นได้ดีมากแบบนี้เลยมันงอได้ขนาดนี้เลยนะฮะส่วนเลนนี่นะฮะเลนเป็นสีเหลืองอ่อนๆเคลือบเอาไว้นะครับนี่ช่วยปรับความคมชัดให้เห็นชัดเจนสบายตานะฮะแล้วก็พื้นผิวเลนเนี่ยลื่นด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะกันครับของ Ophtus นะครับใครสนใจก็เข้าไปดูใน Facebook ของ Ophtus ได้นะครับ facebook.com/optus นะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับเป็นชื่อช่องของผมเองครับ YAKDD ครับรับไปเลยครับส่วนลด100 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ แต่ต่อให้สัญญาของเมสซี่ลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วหรือจะพยายามหาเงื่อนไขช่องทางในการจ่ายเงินในรูปแบบอื่นๆแล้วมันก็ยังเกิน 110% ตรงนี้อยู่ดีนี่แหละครับนี่คือกฎเหล็กที่ทำให้บาร์เซโลนาไม่สามารถต่อสัญญากับเมสซี่ได้ เข้าเรื่องที่เมสซี่ครับ จริงๆเป็นซัมเมอร์ที่น่าสนใจนะฮะของเมสซี่ เขาพาอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โคปาอเมริกาได้นะครับเป็นแชมป์รายการเมเจอร์แรกของเขาในระดับทีมชาตินะครับ ก็คาดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะกลับมาก็พักผ่อนตามภาษาครับไปอเมริกาไปไมอามี่ไปอีบิซ่านะครับกลับมาที่สเปนก็พาพวกเพื่อนๆไปเที่ยวกันหลุยส์ ซัวเรส เชส ฟาเบรกัสต่างๆประเด็นมันเริ่มต้นพูดถึงก็คือ รายละเอียดในสัญญา เริ่มเห็นเค้าลางแล้วนะครับ2สิงหาคมเนี่ยเริ่มมีการเปิดเผยแล้วว่าโอเคทุกอย่างเจรจาราบรื่นนะครับฝ่ายทนายของเมสซี่ฝ่ายทนายของสโมสรพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าโอเคมันอาจจะเซ็นสัญญาไปถึงปี 2026 นะ ช่วง2ปีแรกเป็นในฐานะนักเตะ อีก3ปีหลังเป็นฐานะทูตของสโมสรไปประจำการทำงานที่อเมริกาหรืออะไรก็ตามแต่นั่นคือรายละเอียดในสัญญานะครับ พร้อมกับลดค่าเหนื่อย 50% วันถัดมาก็คุณพ่อก็เดินทางมาแล้ว ฮอร์เก้เมสซี่ซึ่งเป็นตัวแทนของเขานะครับเดินทางมาเจรจาก็เหมือนจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเตรียมที่จะประกาศ ปรากฏว่า คว่ำครับปั้ง ไม่สามารถเซ็นสัญญา หรือลงทะเบียนให้กับเมสซี่ได้ฝั่งของมาก้ามาก่อนเลยครับสื่อของมาดริดบอกเฮ้ยมีกลิ่นตุ่ๆแล้วว่าทำไม่ได้ต่อไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะครับสุดท้ายบาร์เซโลนาก็ออกมาแถลงเองครับว่า not continue ไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมสซี่ได้ อันนี้ก็ร่ายพรรณนาต่างๆว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ทำไมครับทำไมถึงเซ็นสัญญาไม่ได้ คราวนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับโจน ลาปอร์ต้าก็ขึ้นมาแถลงข่าวก็ค่อนข้างชัดเจนนะเขามองว่าพูดคำแรกเลยว่า นี่คือมรดกแห่งความหายนะ ไอ้พวกก้อนหนี้สินรุงรังเนี่ยนะครับ มันมาจากยุคก่อนก็คือโจเซฟ บาโตเมล ถามว่าทำไม ถึงมีหนี้สินขนาดนั้นในฐานะการเป็นเจ้าบุญทุ่ม ยุคของบาโตเมลเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจทั้งในเรื่องการคอร์รัปชันเองของบรรดาบอร์ดบริหารทั้งในเรื่องการลงทุนแล้วมันไม่ประสบสำเร็จนะครับหยิบจับใครมาก็ดูแบบ ครึ่งๆกลางๆนะฮะคูตินโญ่อ่านอย่างเงี้ยชัดๆลงทุนไป100กว่าล้าน นะฮะ142ล้านปอนด์นะครับบอกว่าล้มเหลวค่าเหนื่อยมหาศาล อุสมานเดเบเล่ ล้มเหลวค่าเหนื่อยมหาศาลอองตวนกริสมัน คาดหวังไม่สูงกว่านี้นะฮะแต่ถามว่าสอบตกไหมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่คาดหวังไม่สูงกว่านี้นะฮะซึ่งค่าเหนื่อยมหาศาลแน่ๆ แล้วคนอื่นๆเนี่ยตัวเลขค่าเหนื่อยเนี่ยมันแทบชิดเพดานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโจทย์ใหญ่มากครับที่ทำให้โจนลาปอร์ต้าเนี่ยต้องเข้ามาสะสางค่อยๆแก้ไปทีละปมทีละปม ซึ่ง ตามกฎของลาลิก้าสเปนนะฮะเขาก็จะมีกฎ Financial Fair Play คนละส่วนของทางยูเอฟ่านะฮะแยกกันอันนี้คือของลาลิก้าเลยมีเหมือนกันกฎควบคุมการใช้เงินเนี่ยมีเหมือนกันนะฮะหลักๆเลยก็คือเขาก็จะมีการ ประเมินทุกสโมสรครับว่าไม่ให้ใช้เงินเกินตัวเพราะก่อนหน้านี้มันมีหลายเคสอย่างบาเลนเซียก็โอ้โหแทบล้มละลายไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับหลายๆทีมในระดับล่างๆเนี่ยต้องเซตมาตรฐานไว้คือเขาจะมีการคำนวณครับ ทั้งรายได้ในแต่ละปีที่ได้มาหรือ รายจ่ายในแต่ละปีที่จ่ายออกไปแล้วทำยังไงให้มันสมดุลกันแล้วเขาก็จะบอกแต่ละสโมสรว่าโอเคทีมคุณสามารถใช้เงินได้ประมาณนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินเพดานนะโอกาสที่จะ สุ่มเสี่ยงในการขาดทุนหรือในการเจ๊งอ่ะเยอะเพราะฉะนั้นผมควบคุมให้ ทีมนี้ใช้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้จะมีการ สูตรการคำนวณของเขานะครับซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ย พอตกมาถึงมือของโจนลาบอต้าซึ่งเป็นประธานคนใหม่นะครับที่เขาบอกว่าได้รับมรดกหายนะจากทางโจเซฟบาโตเมลมาเนี่ย หนี้สินนะฮะทั้งระยะยาวระยะสั้นนะฮะรวมหมดเนี่ย 1,173 ล้านยูโรครับ ทะลุพันล้านครับ แล้ว รายได้ที่ได้มาในช่วงเจอสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับที่ทุกทีมย่ำแย่ เละเทะหมดครับเศรษฐกิจพังหมดเลยนะครับ บาร์เซโลนาสูญเสียรายได้ไปอีก 467 ล้านยูโรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเอาตัวเลขมากางเสร็จปุ๊บนะฮะ ทางลาลิก้าก็เลยบอกว่าเฮ้ย บาร์เซโลนาคุณได้เงินประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ใช้ได้แค่ 10% นะ ไม่งั้นมันจะ เกินเพดานแล้วคุณจะสุ่มเสี่ยงนะครับ 10% ก็คือ สมมติว่า คุณหาเงินตลอดทั้งปีที่ผ่านมาได้100 บาท คุณใช้ได้แค่10 บาทครับ ซึ่ง10 บาทมันก็จะเอาไป ถ้าจะเอาไปรวมกับ ค่าจ้างค่าเหนื่อยหรือการซื้อตัวในตลาดซื้อขายนักเตะหมายว่าคุณใช้ได้แค่ 10% ใช้ได้แค่10 บาทจากเงินที่หาได้นะครับเอาไปโปะนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมา เป็นตัวเลขที่เราเห็นกันว่าทำไมมันเป็น 110% นั่นคือแม็กซ์สุดก็คือเอา 10% จากรายได้เนี่ยนะครับเอามาใส่ให้ เพราะใช้ได้แค่นี้นะฮะ แม็กซ์สุดก็คือค่าจ้างค่าเหนื่อย มันอย่าเกิน 110% ครับ แต่ต่อให้สัญญาของเมสซี่ลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับหรือจะพยายามหา เงื่อนไขช่องทางในการจ่ายเงินในรูปแบบอื่นๆแล้วก็ตาม มันก็ยังเกิน 110% ตรงนี้อยู่ดี นี่แหละครับนี่คือกฎเหล็กที่ทำให้บาร์เซโลนาไม่สามารถต่อสัญญากับเมสซี่ได้ แม้ว่ารายละเอียดส่วนตัวการเจรจาทั้งหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วรับรู้รับทราบทั้งสองฝ่าย 100% เรียบร้อยเตรียมลงนามแล้วแต่มันลงทะเบียนไม่ได้ครับมันเซ็นต่อไม่ได้ก็เลยไม่สามารถจะขยับขยายต่อไป คราวนี้มันมีทางออกไหมมีครับเพราะว่าลาลิก้าเพิ่งขายหุ้นของลาลิก้านะครับ 10% ครับให้กับ CVC ซึ่งเป็น Capital Partner เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านหุ้นและการลงทุนของสหรัฐอเมริกาครับขายไป 10% เพื่อนำไอ้เงินตรงนี้เนี่ยมาแบ่งจ่ายเอามาช่วยเหลือกันให้กับบรรดาสโมสรในสมาชิกของลาลิก้า ซึ่งส่วนแบ่งมันก็จะได้ทีมละ270 ล้านยูโรครับ บรรดาสื่อของสเปนคาดว่าถ้าได้ก้อนนี้มาเนี่ยมันจะสามารถเซ็นเมสซี่ได้นะเพราะว่ามันจะมีตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น เงินที่คุณจะสามารถใช้ได้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าจอห์นลาปาต้าไม่เอาครับไม่รับ จอห์นลาปาต้าบอกว่าไม่สามารถจะเอา สิทธิ์ของสโมสรเนี่ย ในการเป็นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยเอาไปจำนองคล้ายๆเอาไปจำนำแล้วได้เม็ดเงินมาก้อนเล็กๆนะฮะ270 ล้านยูโร ซึ่งมีการ ประเมินอีกแล้วนะครับบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ก้อนนี้ถ้าในระยะยาวเนี่ยมันมีมูลค่าสูงถึง800ถึง900ล้านยูโรครับจอห์นลาปาต้าบอกไม่เอาครับแบบนี้ไม่เอา อยู่ๆ จะให้เศษก้อนเงินมาทั้งๆที่มันมีมูลค่าระยะยาวสูงกว่านั้น เฮ้ยสโมสรเราผมไม่ได้โง่นะครับ บาเลกาก็เลย ถ้าคุณไม่เอาคุณก็เซ็นเมสซี่ไม่ได้ มันก็เลยหักกันตรงนี้ครับ คราวนี้เนี่ยนอกจากการพร่ำพรรณนาต่างๆแล้วแน่นอนครับทุกคนรู้สึกแบบเจ็บปวด คือขนาดเอาวัดจากตัวผมนะขนาดผมไม่ได้เป็นแฟนบาร์เซโลนาคือชื่นชมดูฟุตบอลเราชอบดูอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าโอ้โหคลั่งไคล้มี passion หลงไหลอะไรขนาดนั้นแต่ได้ยินข่าวของเมสซี่แล้วบอกโอ้โหมันก็ คือ นักเตะอย่างเขาหรือคนอย่างเขานะครับ มันไม่สมควรได้รับการ ลงเอยแบบนี้นะครับ เขายิ่งใหญ่มากนะเมสซี่ แต่นั่นแหละครับนั่นคือเรื่องที่มันเกิดขึ้น และมันเป็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโครงสร้างการเงินของลาลิก้าตามกฎเพดานค่าเหนื่อยคือมันไม่เหลือช่องว่างให้กับสัญญาของเมสซี่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย แน่นิ่งกันแบบนี้ครับ คราวนี้ก็ต้องคุยต่อครับว่าแล้วมันยังไงครับ มีโอกาสจะไปไหนต่อนะครับแน่นอนครับ ทีมที่มีศักยภาพมันก็มีอยู่ไม่กี่ทีมหรอกครับ หรือถ้าจะเอาแบบ เน้นๆเลยนะฮะ มันก็มีแค่เปแอสเชกับแมนซิตี้ ซึ่งเปแอสเชตอนนี้สื่อทางฝรั่งเศสก็คือ RMC เนี่ยเปิดเผยแล้วว่าเริ่มมีการ pushing แล้วครับ เริ่มมีการเริ่มไปบิดละไปคุยละเจรจาละนะครับคาดว่าภายในสุดสัปดาห์นี้แหละครับ อาจจะได้รู้คำตอบกัน อยากได้เท่าไหร่ พร้อมเปย์ให้หมดตัวเลขไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวไปจัดการหลังบ้านเอาได้ส่วนแมนซิตี้นะฮะเพิ่งเปิดตัวแจ็คกิริชไป ใส่เบอร์10เรียบร้อยประเด็นนี้ก็มีนักข่าวไปถามเหมือนกันเป๊ปก็บอกว่าเราวางเป้าหมายหรือวางอนาคตไว้กับแจ็คกิริชเรียบร้อยแล้วนะครับมอบเบอร์10ให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรเรียวไม่ได้อยู่ในแผนการทำงานของเราด้วยซ้ำไปนะครับ อื่นๆล่ะมีไหม เชลซี แมนยูไนเต็ดอินเตอร์บาเยิร์นลิเวอร์พูลแต่มันก็อยู่ในโอกาสระดับรองๆลงมาแล้วกัน งั้นถามว่า มันมีทั้งเรื่องอื่นออกไหมเช่น เมสซี่จะอยู่ต่อ กับบาร์เซโลนา ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะอย่าลืมว่าตลาดซื้อขายหรือการปิดตลาดจริงๆแล้วเนี่ย มันยังเหลืออีกเดือนนึงนะฮะเกือบเดือนก็คือนู่นเลยไปสิ้นเดือนอ่ะปิดช่วงเช้าวันที่1กันยาเลยนะครับ ยังพอมีเวลาครับ ทางออกก็คือบาร์เซโลนาอาจจะต้องผ่องถ่ายบรรดานักเตะ big name ออกไปเพื่อลดระดับเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองลง มันจะได้มีเหลือช่องว่างให้กับเมสซี่เข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วถามว่าอ้าวก็เซ็นไปก่อนแล้วค่อยไปขายทิ้งได้ไหม บางทีตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของ การเล่นเกมสงครามจิตวิทยา อะไรประมาณนั้นก็ได้ครับ คือมุมมองของโจนลาปอต้าเนี่ยผมเชื่อว่า มันคล้ายๆว่า ลาลิก้าคุณควรจะต้องผ่อนปรน เพราะนี่คือไอคอนครับนี่คือสัญลักษณ์ของลาลิก้าครับ คุณปล่อยเมสซี่ออกไปเนี่ยลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดคุณจะไปชักจูงใครได้สปอนเซอร์จะมีใครเข้ามาหรือเปล่าตัวเลขมันก็ต้องลดลงอยู่แล้วมันจะตายกันทั้งระบบนะแล้วโดยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย แต่ลาลิก้าก็มองว่า ถ้าทำไปมันก็ดูไม่ค่อยเท่าเทียมกัน หรือยุติธรรมกับทีมอื่นๆเท่าไหร่ ซึ่งบางสื่อก็มองไปข้ามอีกหนึ่งครับว่า เหมือนบาร์เซโลนากำลังทดสอบพละกำลังกับลาลิก้า เพราะอย่าลืมว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ใน ผู้ร่วมก่อตั้ง ซูเปอร์ลีกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกซึ่งตอนนี้เหลือแค่3ทีมนะครับก็คือบาร์เซโลนาเรอัลมาดริด ยูเวนตุส3ทีม ซึ่งแน่นอนครับลาลิก้าไม่ happy ทั้งที่พยายามมอบทางออกให้แล้วนะเพราะว่าผมไปขายหุ้นมาให้แล้ว 10% ให้กับทาง CVC Capital Partner เพื่อให้เงินตรงนี้มาจุนเจือพวกคุณ คุณจะได้มี gap เพิ่มช่องว่างในการเซ็นสัญญากับเมสซี่ได้ แต่โจนลาปาต้าบอกไม่เอาอีก มันก็เลยยักแย่ยักยันกันอยู่แบบนี้ครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาแล้วกันครับ เพราะหลังจากนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะฮะ ย้ายไปเปแอสเชก็เป็นไปได้หรือจะอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อก็เป็นไปได้เพราะตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเกมระหว่างโจนลาปาต้ากับทางลาลิก้าของสเปน ขัดกันไปขัดกันมาทดสอบพละกำลังกันอยู่ แต่สุดท้ายแล้ว ใจจริงอ่ะผมอ่ะไม่อยากให้เมสซี่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เลยครับ คนอย่างเขายิ่งใหญ่เกินไปที่ต้องมาแบบกลายเป็นของที่ทำให้ต้อง เล่นเกมแห่งความกดดันจิตวิทยาสงครามประสาทอะไรพวกนี้ เขาควรได้รับการปฏิบัติ ที่ดีกว่านี้นะครับ ถ้ามันเกิดเป็นแบบนั้นนะฮะ ก็หวังว่า ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีแล้วกันครับสำหรับประเด็นของลิโอเนล เมสซี่นะครับแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน เล่นฟุตบอลกับสโมสรไหนหรือต่อให้ไม่ใช่กับบาร์เซโลนาก็ตามนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่าแฟนฟุตบอลทั่วโลกหรือส่วนใหญ่แล้วกันครับก็ยังอยากเห็นเขาเล่นฟุตบอลอยู่ดี เขาคือ มันเกินจากคำว่าสิ่งมหัศจรรย์ไปไกลมากครับผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร จะใช้คำว่ามนุษย์ต่างดาวเหรอแล้วก็ มันก็ดูไกลตัวไปอีกนะแต่เขา เหนือคำบรรยายทุกอย่างไปหมดแล้วครับ อยากให้เรื่องนี้อยากให้ประเด็นนี้ ลงเอยได้ด้วยดีครับเพื่อผู้ชายคนนี้เลยครับลิโอเนล เมสซี่ครับ คิดเห็นไงบ้างนะฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะตามกดหัวใจให้ทุกครั้งเหมือนเช่นเคยครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยๆไล่ๆกันไปอยากให้คุยเรื่องอะไรลองส่งเข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณอีกครั้งครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ